โอ้ลำไยค่ะลำไยลำไยออนซอนค่ะ สวยมากเลยค่ะ ลำไยนี่แปลงนี้ใช้ออนซอนล้วนๆเลยนะคะ ลูกใหญ่ลูกโตค่ะ สวยสวยค่ะ สวย โอ้ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ไม่ได้แต่งลูกแต่งช่อนะคะเนี่ย ลูกสวยมากเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยไหม ลำไยค่ะลำไยลำไย ลำไยสอยดาวนะคะลำไยสอยดาวค่ะ ลำไยสอยดาวค่ะ ลูกใหญ่ลูกโตใช้ออนซอน ฮิวพาร์ทเปิดตาดอกใช้หินออนซอนใช้ซันโวค่ะ ลูกใหญ่สีสวยค่ะ ตื่นเต้นจังเลยดูลูกใหญ่ๆโอ้โหใหญ่จริงๆเลย ทั้งใหญ่ทั้งทั้งใหญ่ทั้งพวงใหญ่ ดูได้เลยค่ะ ใหญ่จริง ของเขาใหญ่จริงๆค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยโอ้โห สวยไหมคะ สวยไหม สวยจริงๆค่ะ สีสวยลูกใหญ่ค่ะ เดินชม ลำไยนะคะ วันนี้กำลังเก็บค่ะ กำลังเก็บลำไยนะคะกำลังเก็บลำไย ลูกใหญ่ค่ะ สีสวย สวยจริงๆค่ะ ลูกใหญ่มากเลย ดูได้เลยค่ะ ดูได้เลย สวยสวยค่ะ ลำไยอิงดาไอ สวนบึงชะนังนะคะ แปลงนี้สวนบึงชะนังค่ะ สวนบึงชะนัง สวนบึงชะนังค่ะ สวนบึงชะนัง แปลงนี้ใช้ออนซอนล้วนๆค่ะ ใช้ออนซอนเปิด ใช้ฮิวพาร์ทเปิดตาดอก ช่อใหญ่ ลูกใหญ่ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ ออนซอนฮิวพาร์ทเปิดตาดอก ออนซอนฝาเขียวกับซันโวฉีดลูกนะคะ บำรุงลูกค่ะ